ตัวแทนผู้เสียหายได้รวมกลุ่มกันทางไลน์จากหลายจังหวัดเดินทางเข้าพบตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.หลังจากพบว่า Facebook ที่โฆษณาขายโทรศัพท์มือถือ สาม เพจ คือเพจที่ชื่อว่า บี จี Mobile Photophone และ โอ เค Mobile Phone เข้าข่ายหลอกลวง ต่างมั่นใจว่าเป็นคนเดียวกันเพราะลักษณะกระบวนการให้ลูกค้าดำเนินการคล้ายกัน ผู้เสียหายคนนี้มีอาชีพวิศวกรอยู่ที่จังหวัดชลบุรี ตกลงซื้อ ไอโฟน หก เอส หลังจากเข้าไปดูในเพจ โอ เค Mobile Phone ได้โฆษณาว่ามีโปรโมชั่นเปิดร้าน สอง เครื่อง เครื่องละ สองหมื่น บาท เขาจึงสนใจและทักเข้าไปคุยทางเฟซและคุยต่อทางไลน์ หลังตกลงซื้อผู้เสียหายจึงโอนเงินไปผ่านบัญชีของคนชื่อกนกพร ตามที่เจ้าของเพจแจ้ง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี ห้าแปด นัดรับสินค้าทาง อี เอ็ม เอส ในวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมา แต่สุดท้ายไม่ได้ของตามที่ตกลงไว้ และติดต่อเจ้าของเพจไม่ได้ รวมถึงหน้าเพจก็ปิดหนีหายไปด้วย จึงพยายามติดต่อเจ้าของบัญชีจนเจอตัว
ผมคิดว่าตัวคนร้ายเนี่ยพยายามจะเลือก เลือกคนกลางก็คือเจ้าของบัญชีเนี่ยที่เป็นเด็กที่อายุน้อยๆแล้วก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ อันตรายครับเพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยเขาทำมานานมากนะครับทำมาเป็นปีๆไม่มีใครจับได้นะครับ
ที่เรามั่นใจว่าจะเป็นเพจเดียวกันเพราะว่าเราติดต่อเจ้าของบัญชีไป คำพูดเขาที่โพสต์ลงหน้าเพจอะเหมือนกันเอ๊ะเปลี่ยนแค่ ร้านอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองแค่นั้น อันเก่าเป็นร้านอยู่โป่งน้ำร้อนจันทบุรี
ขณะที่กนกพรหนึ่งในเจ้าของบัญชีคนนี้เดินทางมาที่ปอท.เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเขาถูกหลอกให้ทำงานพิเศษ อ้างว่าได้พบกับโฆษณางานเสริมรายได้ดีผ่านทาง Facebook จึงทิ้งเบอร์ติดต่อไว้
พยายามตั้งสื่อประมาณเสียงประมาณนี้ capture ใช่ไหม
หลังจากนั้นมีชายอ้างชื่อว่าเบิร์ต
น้องครอปไปใช่ไหม
โทรมาบอกลักษณะงาน
คือมันมันมันไม่สามารถไล่ไล่
ว่าเป็นงานรับซื้อตู้ออนไลน์ ต่อวันจะมีลูกค้าโอนเงินเข้ามา จึงให้ไปเปิดบัญชีเพื่อรองรับเงินของลูกค้า และมีหน้าที่ไปซื้อสลิปเติมเงิน True Money และให้โทรแจ้งรหัสบัตรก่อนถูกกำชับให้ฉีกสลิปบัตรเติมเงินทิ้ง
อ๋อว่าหนึ่ง
โดยได้ค่าจ้างครั้งละ สี่ร้อย บาท
พอมียอดเข้าบัญชีหนูอะค่ะ เขาจะโทรมาแจ้งว่า มียอดเข้านะ ให้รีบไปกด แล้วก็ไปซื้อสลิปทรูมันนี่มามาแล้วโทรแจ้งรหัสของสลิปอะค่ะ แล้วก็ พอเวลาเราไม่มีเวลาไปทำให้เขาอะค่ะ เขาจะโทรจี้เราอะค่ะ ให้ไปทำ
ทุกครั้งมีเงินโอนมา ประมาณกี่กี่หมื่น
สองหมื่นอัพขึ้นค่ะ ประมาณห้ายอดค่ะ
พันตำรวจเอกศิริวัฒน์ดีพอ ผู้กำกับสองกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.เปิดเผยว่ากรณีนี้กลุ่มมิจฉาชีพจะใช้วิธีการเบิกเงินหลังจากได้รหัสบัตรเติมเงินจากเจ้าของบัญชีที่สมัครเข้ามาทำงานพิเศษ
แล้วเบอร์โทร ไอ้นี่เหรอไม่ได้โอนเงิน
โดยวางแผนไม่ทิ้งหลักฐานเชื่อมมาถึงตัวเอง
ไม่เป็นทรูเหรอ
ขณะนี้พบบัญชีเกือบสิบบัญชีพัวพันกับสามเพจนี้ ซึ่งทางปอท.จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อสืบสวนหาผู้กระทำความผิดต่อไป
เราก็ต้องดูว่าไอ้ที่เขาจ้างเปิดบัญชีเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ไปซื้อบัตรทรูเนี่ยแล้วก็โอนเงินต่อไปเนี่ยจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะได้อะไรจากตัวน้องเขาบ้างเพื่อนำไปสู่ผู้ทำความผิดนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยเพจทราบว่าปิดปิดไปสองเพจแล้วขอเวลานิดนึงฮะต้องดูก่อนว่าว่าเงินที่ผู้เสียหายโอนมาแล้วเนี่ยมันออกไปยังไงต่อแล้วจะตามจากเนี่ยขั้นตอนของการที่เงินออกจากระบบไปยังไง จะได้รู้ว่ามันไปอยู่ที่มือใครอะครับก็นั่นคนนั้นน่าจะเป็นผู้ทำผิด
นอกจากนี้ภัยเกี่ยวกับการซื้อขายสินค้าผ่านอินเทอร์เน็ตที่กำลังเป็นที่นิยม ทางปอท.เตือน Facebook ที่ไม่น่าเชื่อถือ ซึ่งทุกวันนี้อาจมีการสร้าง Facebook ขึ้นมาเพื่อหลอกลวง โดยเจ้าหน้าที่ก็ไม่อาจป้องกันอย่างทันท่วงทีได้ จึงขอให้ผู้ซื้อสินค้าระมัดระวัง และควรนัดเจอกันกับเจ้าของเพจเพื่อรับสินค้าก่อนการจ่ายเงิน อภิคณาเขื่อนแก้วไทย พี บี เอส รายงาน
ท่านผู้ชมคะเรื่องของการหลอกขายโทรศัพท์มือถือผ่านทาง Facebook นะคะท่านที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ใครมีประสบการณ์นะหรือว่ามีข้อมูลเบาะแสก็แจ้งเข้ามาได้นะคะแต่ว่าในรายการของเราขณะนี้นะอาจารย์เจษฎาเรามีสายของคุณเอิร์ธนะคะเป็นผู้เสียหายที่อยู่ที่จังหวัดชลบุรีจะเล่าข้อมูลให้ฟังนะคะสวัสดีค่ะคุณเอิร์ธค่ะ
ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะคุณเอิร์ธสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือยี่ห้ออะไรราคาเท่าไหร่คะคุณเอิร์ธคะ
อ่าเป็น iPhone หก หก เอส ครับ
ค่ะ
ราคาสองหมื่นบาทถ้วนครับ
สองหมื่นบาทถ้วนซึ่งถ้าเกิดเป็น iPhone หก ตามท้องตลาดนี่ราคาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่คะคุณเอสคะ คุณเอิร์ธคะ
ประมาณอ่าสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปดครับผม
โอ้โหก็ประหยัดลงได้ตั้งเยอะนะคะอาจารย์เจษฎาท่านผู้ชมประมาณ เจ็ดพัน
อ่าใช่ครับใช่ครับ
แปดพัน แล้วทำไมเราถึงไว้ใจว่าเอ๊ะถ้าเราโอนเงินไปซื้อมือถือกับเขาแล้วน่าจะไม่ถูกโกงน่าจะได้เครื่องแน่นอนทำไมถึงมั่นใจคะ
เอ่อปกติแล้วผมเป็นคนซื้อของผ่านทางอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับก็ใช้บริการซื้อของทางเฟซทางเฟซบุ๊กเป็นประจำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเพจอ่าเพจโอเคโมบายโฟนอันนี้มีคนกดติดตามเพจเขาเนี่ยเยอะมากเป็นหมื่นๆคนนะครับ
อื ม ค่ะ อืมค่ะเราก็เลยไว้ใจ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะแล้วในการที่เราโอนเงินไปนะคะแล้วก็สั่งซื้อโทรศัพท์พอครบกำหนดวันที่เขาต้องส่งของให้ พอเขาไม่ส่งของมาเราติดต่อไปได้รับคำตอบว่ายังไงบ้างคะ
อ่าผมไม่สามารถติดต่อเขาได้เลยครับคือเขาอ่าเขาปิด
ไม่
Facebook แล้วก็ลบไลน์ทิ้งนะครับผมไม่สามารถติดต่อเขาได้เลยครับ
โอ้โหปิด Facebook ทั้งที่มีคนติดตามเขาเป็นหมื่นคนอะนะคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
แต่นั่นก็หมายความว่าท่านผู้ชมอาจารย์เจษฎาก็อย่า อย่าเพิ่งชะล่าใจเพราะอาจจะไม่ใช่แค่คุณเอิร์ธคนเดียว นะคะที่ขายมือถือคุณเอิร์ธพอรู้ไหมคะว่ามีคนซื้อมือถือผ่านทาง Facebook โอเค Mobile Phone เยอะไหมคะ
อ่าเท่าที่เท่าที่ตอนนี้ทางผมและเพื่อนรวบรวมคนได้เนี่ยเยอะมากครับเป็นร้อยครับเป็นร้อยคน
เป็นร้อยเหรอคะโอ้โห
ครับผมแต่ว่าที่สามารถตามตามตัวได้และระบุอ่าความเสียหายได้เนี่ยประมาณสามสิบถึงสี่สิบคนครับ
เป็นร้อยนี่ ค่ะ นี่ถ้าเกิดเป็นร้อยนะคะท่านผู้ชมมูลค่าความเสียหายเป็นล้านเลยนะคะเพราะคูณกันไปเครื่องละหลักหมื่นเนี่ยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะตอนนี้เราไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคุณเอิร์ธนะ
อ่ะครับผมใช่ครับ
ค่ะแล้วทางตำรวจดำเนินการยังไงบ้างล่ะคะ
อ่าตอนนี้ทางตำรวจอ่ารับแจ้งความทิ้งเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ขอขอหลักฐานทั้งหมดที่ทั้งผมแล้วก็เพื่อนๆมีนะครับ
ค่ะ เบื้องต้นก็คือรับข้อมูลมาไว้ก่อน
ครับผมก็เป็นเครื่องมือใช่ครับ
อืมค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวในกรณีนี้นะคุณเอิร์ธท่านผู้ชมคะนอกจากคุณเอิร์ธยังมีอีกสายหนึ่งนะคุณแนทคุณแนทนี่เป็นผู้เสียหายที่อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคุณแนทคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวทีมงานเราประสานอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าโดยข้อมูลนะคะที่ทางคุณเอิร์ธได้เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมอาจารย์เจษฎาก็คงจะได้ยินนะคะสองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปด ลดเหลือสองหมื่นบาท
ครับเกือบหมื่น
เกือบหมื่นนะคะถือว่าเยอะเพราะปกติโทรศัพท์มือถือเขาก็จะไม่ได้ลดกันมากมายขนาดนั้นนะไม่ได้เหมือนซื้อเสื้อผ้าทั่วไปที่แบบบางทีก็ต่อกันแรงๆถ้าไม่ได้ระบุยี่ห้อแพงชัดเจนนะนะก็จะต่อกันน่ากลัวแต่นี่เป็นมือถือมียี่ห้อชัดเจนอยู่แล้วนะฮะคุณแนทคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะคุณแนทสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือผ่านทางผ่านทางเพจอะไรคะ
โอเคโมบายโฟนค่ะ
โอเคโมบายโฟนนะคะแล้วก็ซื้อมือถือยี่ห้ออะไรรุ่นไหนราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ ไอโฟนหกค่ะหมื่นสี่ค่ะ
ไอโฟน หก ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
ใช่ใช่ค่ะ
เอ๊ะปกติราคามัน สองหมื่น กว่าบาทใช่ไหมคะ
อืมอันนี้มันเป็นมือสองอะค่ะ
อ๋อเป็นมือสองนะคะ
เขาบอกมือสองสภาพดีอะค่ะ
มือสองสภาพดีนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วตอนโอนเงินนี่เราโอนเงินเข้าบัญชีใครคะ
เออคุณพจนีพินทาค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในการโอนเงินไปนะหลังจากที่โอนเงินแล้ว
ค่ะ
พอถึงเวลากำหนดรับของเกิดอะไรขึ้นคะ
เขาไม่ส่งของมาให้แล้วก็ปิดเบอร์ปิดเฟซปิดทุกอย่างเลยค่ะไม่สามารถติดต่อได้อะค่ะ
ไม่สามารถติดต่อได้นะคะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือปิดหมดทุกอย่างเลยอะค่ะ
ค่ะตอนนี้นี่เราได้ไปค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตไหมคะว่ามีคนที่เจออย่างเราเยอะไหมที่ซื้อของผ่านทางโอเคโมบายโฟนแล้วก็ไม่ได้เครื่องนี้มีเยอะไหมคะ
ใช่ ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ใช่เพราะว่าในเน็ตก็ลงเตือนแล้วแต่เราไม่ได้หาข้อมูลเองอะค่ะพอโดนไปแล้วค่อยไปหาข้อมูลก็โดนเยอะเหมือนกันใช่
เยอะ อ๋อ อืมแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็มีการเตือนแล้วแต่เราไม่ได้ดูละเอียดก่อนนะนะเลยไปเผลอสั่งนะ
ใช่ ถูกค่ะ
ค่ะค่ะคือคราวนี้นะท่านผู้ชมในกรณีของคุณเอิร์ธหรือคุณแนทก็ดีนะเมื่อมีการสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือผ่านทางเพจ
ค่ะ
โอเคโมบายโฟนก็มีการโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลคนหนึ่งก็คือคุณกนกพรนะคะซึ่งก็จะเป็นเบาะแสสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจแน่นอนว่าผู้เสียหายโอนเงินไปที่ใครนะคะฉะนั้นในเรื่องนี้ทางรายการสถานีประชาชนก็ประสานงานไปยังเจ้าของบัญชีนะคนที่คุณเอิร์ธคุณแนท
ค่ะ ค่ะ
โอนเงินเข้าไปนะอาจารย์เจษฎาก็คือน้องกนกพรอยู่ในสายกนกพรคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องกนกพรการที่มีคนโอนเงินเข้ามา ในบัญชีน้องเนี่ยนะคะ เป็นเพราะว่าอะไรน้องทำธุรกิจหรือทำอะไรเกี่ยวข้องกับโอเคโมบายโฟนไหมคะ
ไม่ค่ะแต่หนูอะค่ะไปสมัคร ไปสมัครงานเสริมรายได้เสริมอะค่ะเพจใน
ค่ะ
Facebook ค่ะ
อืมไปสมัครงานพิเศษทำผ่านทางเพจเขาให้เราทำอะไรบ้างคะไหนเล่าพฤติกรรมให้ฟังหน่อยเขาจ้างเราทำอะไรบ้าง
ก็คือเขา เขาอ้างว่าเขาอะค่ะรับ รับ ซื้อตู้เติมเงินออนไลน์อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วจะมีลูกค้าโอนเงินให้เรา
ค่ะ
ครั้งละสองหมื่นสองหมื่นสามอะค่ะ แล้วให้เรา
อ๋อ
ค่ะแล้วให้เราไปซื้อ สลิปทรูมันนี่
ค่ะ
แล้วก็โทรบอกรหัสของสลิปทรูมันนี่กับเขาค่ะกับคนร้าย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอเราบอกสลิปเข้าไปแล้วปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเลขในสมุดบัญชีเราเกิดอะไรขึ้นกับเงินในบัญชีเราคะ
ก็ พอเราซื้อสลิปแล้วก็โทรไปบอกรหัสอะไรแบบนี้แล้วค่ะก็จะ
ค่ะ
ก็เขาก็จะ ให้เราอะค่ะฉีกสลิปทิ้งแล้วก็ มีประมาณเข้ามาประมาณห้ายอดค่ะในสมุดบัญชีหนูแล้วก็
ค่ะ
พอหลังจากนี้เขาก็หายไปอะค่ะ
ค่ะ
ติดต่อไม่ได้
ค่ะแล้วเขาให้ค่าจ้างเรายังไงคะ
ก็ยอดยังไงอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะ
ยอดที่โอนเข้ามาครั้งหนึ่งสี่ร้อยบาทห้าครั้งก็สองพันแล้วเขาจ่ายเราจริงไหมคะ
ค่ะ จ่ายค่ะให้เราหักจากในยอดนั้น
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วเราพบสิ่งผิดปกติอะไรยังไงบ้างไหมคะ
อะไรนะคะย้ำอีกที
เราเราพบอะไรที่ผิดปกติบ้างไหมคะ
ก็คือว่าเขาจะเขาจะแบบโทรโทรจิกโทรจิกให้ ให้เราไปรีบไปกดเงินมาซื้อสลิปแล้วก็โทรจิกให้เราฉีก ฉีกสลิปบัตรเงินนะคะ
อืมค่ะนี่คือสิ่งที่เขาเร่งรัดเราอะนะคะแต่ว่ากรณีนี้นะคะกลายเป็นว่ากนกพรก็เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลอกขายมือถือของทาง โอเค Mobile โอเค Mobile Phone เลยนะฮะเรื่องนี้นะคะอาจารย์เจษฎาท่านผู้ชมคะน้องกนกพรรวมทั้งผู้เสียหายสองรายคือคุณเอิร์ธคุณแนทนะคะทางรายการประสานงานไปยังพันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอนะคะเป็นผู้กำกับการสองกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจปอทพร้อมอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้กำกับสิริวัฒน์คะ
ครับ สวัสดีครับ คุณอนุมาอาจารย์เจษฎาน้องๆผู้เสียหายแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้กำกับคะกรณีที่มีน้องผู้เสียหายทั้งหมดนี้ไปแจ้งความนะฮะทางตำรวจปอทจะดำเนินการยังไงบ้างคะ
ก็เบื้องต้นนะครับ วันนั้นที่น้องๆมาเนี่ยเราก็ได้สอบปากคำนะครับ แล้วก็ดูพยานหลักฐานที่ที่มีน้องบางส่วนเนี่ยนำมาให้ฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างดำเนินการครับ
ค่ะ คาดว่าจะได้เบาะแสของคนที่ทำเพจโอเคโมบายโฟนและที่สำคัญที่สุดนะฮะมีโอกาสจะได้เงินคืนบ้างไหมคะท่านผู้กำกับคะ
ก็นี้ก็เรียนยืนยันนะฮะ คือวันนั้นที่น้องเข้ามาเนี่ยมีหลักฐานสำคัญมาชิ้นหนึ่งซึ่งซึ่งซึ่งเรากำลังประสานประสานกับทาง ทางภาคเอกชนนะครับ ที่เกี่ยวกับหลักฐานชิ้นเนี้ยนะครับ เพื่อที่จะ
ค่ะ
ยืนยันตัวตนของผู้ทำผิดจริง เพราะว่าคดีนี้เนี่ย ใช้เขาเรียกบัญชีม้านะครับ ให้ให้น้องมามามาเป็นเป็น
ค่ะ
shortcut นะครับ เป็นตัวคัตเอาท์เนี่ย เพื่อดำเนินการระหว่างผู้เสียหายนะครับ กับน้องน้องน้องเมื่อสักครู่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถึงจะไปโยงกับคนร้ายตัวจริง ซึ่งตอนนี้เรามีหลักฐานแล้ว แต่ขอเวลาสักสักสักนิดนึงครับ
อืมค่ะคราวนี้ในส่วนของผู้เสียหายคาดว่าน่าจะมีอีกมากไหมคะท่านผู้กำกับคะ
ก็เท่าที่คุยคุยกับน้องวันนั้นเห็นทราบว่ามีการเปิดกลุ่มไลน์กันนะครับ รู้สึกจะมีจะมีอีก น่าจะมีจำนวนหนึ่งครับ
ค่ะใครที่เป็นผู้เสียหายแต่ว่ายังไม่ได้มาแจ้งตำรวจปอทท่านผู้กำกับอยากจะแนะนำยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถดำเนินการได้นะครับจะแจ้งพนักงานสอบสวนท้องที่ก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดหลักฐานที่นี้ที่ผมนำเรียนให้ให้คุณอมาทราบเนี่ย
ค่ะ
ยืนยันตัวตนผู้ทำผิดได้เนี่ย ทางปอทจะประสานไปกับ ท้องที่ครับ ซึ่งมีน้องเจ็ดท่านที่มาเนี่ยก็มีบางส่วนเนี่ยแจ้งความกับท้องที่ไปแล้วครับอันนี้เราจะได้แจ้งเขาแจ้งทางฝ่ายสืบสวนของโรงพักนั้นๆนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ในส่วนปอทเนี่ยที่มาแจ้งปอทก็จะดำเนินการในส่วนของเราครับ
ค่ะเราก็ มั่นใจนะฮะในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าคงใช้เวลาอีกไม่นานในการติดตามจับกุมคนร้ายนะฮะก่อนที่เขาจะไปก่อเหตุมากกว่านี้แต่ว่าในส่วนของน้องกนกพรอยากให้ตำรวจช่วยยังไงบ้างไหมคะน้องกนกพรคะ
ก็อยากให้ตำรวจเร่งหาคนร้ายอะค่ะ
เร่งหาคนร้ายนะคะก็กรณีนี้อาจารย์เจษฎาน้องกนกพรจะมีความผิดไหมคะเนี่ย
ครับ เอ่อก็อยู่ที่ข้อเท็จจริงนะครับถ้าเข้าไปร่วมโดยมีส่วนได้รับประโยชน์อยู่ด้วยนะครับก็อาจจะมี
ค่ะ เขาได้สี่ร้อยบาทต่อคนนะคะอาจารย์แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นวิธีนี้
เอ่ออันนั้นอันนั้นคงคงจะเป็นการถูกหลอกนะครับแต่ว่าถ้ามีข้อมูลอื่นๆนะครับเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้มีสาย
อืม ค่ะ
<laughs> มีเบาะแสอยู่อันเดียวเนี่ยนะครับที่ที่ดำเนินการถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่สามารถค้นใช้ทางเทคโนโลยีค้นหาผู้กระทำความผิดได้เนี่ยมีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยน้องก็อาจจะพ้นจากในเรื่องส่วนนี้ไป
ค่ะ อืมค่ะท่านผู้กำกับสิริวัฒน์คะอยากจะฝากเตือนไม่ว่าจะเป็นคนที่ซื้อของผ่านทางออนไลน์ก็ดีหรือว่าใครที่ชอบหางานพิเศษทำนะฮะผ่านทางออนไลน์อยากจะแนะนำยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
คืออย่างนี้ครับตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าธุรกิจออนไลน์เนี่ยเข้ามามีส่วนในชีวิตประจำวันนะครับการซื้อของต่างๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้ซื้อทางออนไลน์กันเยอะแล้วก็ผู้กระทำผิดเนี่ยก็ใส่ช่องทางนะครับใช้จิตวิทยาเช่นของถูกกับท้องตลาดเยอะๆมีจำนวนจำกัดต้องรีบซื้อต้องโอนเงินก่อนอะไรเงี้ยนี่ก็ฝากพี่น้องประชาชนตรงนี้ครับก็เลือกซื้อของในเว็บไซต์ที่ไว้ใจได้ดีกว่านะครับดูคอมเมนต์ของลูกค้าเก่าๆว่ามีปัญหาอะไรไหมหรือว่า search ชื่อเว็บเบอร์โทรศัพท์หรือว่าชื่อคนที่ขายเนี่ยใน Google นะครับลองดูว่าเขามีเคยมีอะไรไม่มีคอมเมนต์ที่ไม่ดีมีเอ่อเคยไปหลอกใครไหมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อีกครับก็จะน่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับก่อนที่จะตกลงตกลงซื้อของแต่ว่าจริงๆเนี่ยอยากให้ยื่นหมูยื่นแมวดีกว่านัดเจอกันอะไรเงี้ยอันนี้จะปลอดภัยที่สุด
อืม ค่ะค่ะ
นะครับ
นี่
ส่วนส่วนบัญชีอย่างน้องกนกพรเนี่ยนะฮะที่จ้างมาเอ่อเปิดบัญชีให้อะไรให้เนี่ยนะครับก็ขอเลยอันเนี้ยประเภทเปิดบัญชีให้มีค่าตอบแทน ดูแล้วแปลกๆเนี่ยอย่าไปเอาตัวเข้าไปเสี่ยงดีกว่านะครับเพราะอาจจะเป็นผู้ร่วมกระทำผิดได้ถ้าเกิดพิสูจน์ไม่ได้จริงๆนะฮะ
อือฮึค่ะ
ครับ
แล้วในกรณีนี้ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนนะนะฮะอยากจะช่วยในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อติดตามหาคนร้ายเนี่ยสามารถช่วยตำรวจทำงานยังไงได้บ้างไหมคะแจ้งเบาะแสยังไงได้บ้างไหมคะ
ก็สามารถแจ้งมาที่ปอทก็ได้ครับเรามีเว็บไซต์อยู่แล้วก็หรือเบอร์โทรศัพท์ลองลองดูใน Google ก็ได้นะครับ
ค่ะ นะฮะแล้วก็ในข้อมูลนะฮะที่จะแจ้งไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมก็ดีลักษณะของการติดต่อสื่อสารกันนะฮะเผื่อบางคนกำลังอยู่ระหว่างเจรจาซื้อขายมือถือกันหรือว่าอยู่ระหว่างรับจ้างทำงานพิเศษนะฮะโดยไม่ทราบว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการหลอกลวงก็ลองโทรมาเล่าให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจฟังอาจจะเป็นประโยชน์นะฮะในการช่วยติดตามคดีนี้ก็ได้นะคะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวยังไงทางรายการจะขออนุญาตติดตามความคืบหน้าจากท่านพันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอผู้กำกับอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์เจษฎาคะ
ครับ
โอ้นี่สงสารน้องกนกพรอยู่เหมือนกันนะอาจารย์นะ
ครับ
ค่ะและในส่วนของทางคุณเอิร์ธคุณแนทแล้วก็ผู้เสียหายรายอื่นๆเนี่ยนะฮะอาจารย์อยากจะแนะนำยังไงบ้างไหมฮะในแง่ของข้อกฎหมาย
ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยถ้าคนที่ได้รับความเสียหายเนี่ยน่าจะออกมาแจ้งความไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างน้อยสุดก็เป็นเบาะแสเป็นประวัติ
ค่ะ
นะฮะในการที่จะติดตามกันได้แต่ละคนนี่อาจจะมีข้อมูลที่แตกต่างกัน พอข้อมูลเอามารวมกันแล้วเนี่ยมันจะเห็นข้อมูลการกระทำความผิดได้ง่ายขึ้น
ค่ะเพราะโดยเบื้องต้นนะท่านผู้ชมอาจารย์เจษฎาครับมี Facebook อยู่สามเพจด้วยกันนะฮะที่มีผู้เสียหายแจ้งมาว่ามีการโอนเงินซื้อมือถือแต่ว่าไม่ได้รับสินค้าก็มี
ครับ
โอเคโมบายโฟนนะคะมีโฟโต้โฟนมี บี จี Mobile นะคะซึ่งทั้งสามเพจนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าของเดียวกันหรือเปล่านะแต่พฤติกรรมก็คือซื้อของแล้วไม่ได้ของ
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันนะผู้เสียหายทั้งหมดยี่สิบหกรายความเสียหาย สี่แสนหกหมื่น บาทนะแต่ทั้งนี้มีบัญชีที่ให้ผู้เสียหายโอนเงินเข้าเนี่ยประมาณสิบบัญชีนะตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่งติดต่อได้ให้มาให้ปากคำได้นะหนึ่งคนยังเหลืออีกเก้าคนด้วยกันนะซึ่งทั้งเก้าคนนี้นี่ก็จะเข้าข่ายเหมือนกับน้องกนกพรเลยไหมฮะอาจารย์คะ
ก็เข้าข่ายเหมือนกันนะครับยิ่งถ้าไม่ได้มาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เกิดข้อสงสัยได้มากขึ้น ถ้าเป็นคนบริสุทธิ์ก็ควรจะมาหาเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ให้ความร่วมมือ
อืม ค่ะแล้วถ้าเกิดจับได้นี่ในส่วนของตัวคนที่เป็นเจ้าของเพจทั้งสามเพจนี้มีความผิดข้อหาอะไรยังไงบ้างอาจารย์เจษฎาคะ
เป็นเรื่องการฉ้อโกงประชาชนได้ครับ
เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชน
แล้วก็มีความผิดตามกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์
อืมค่ะค่ะตอนนี้น้องกนกพรคะ
ค่ะ
ค่ะน้องกนกพรอยากจะสอบถามอาจารย์เจษฎาในแง่ของข้อกฎหมายยังไงบ้างไหมคะอาจารย์เจษฎาเป็นทนายความนะคะจากสภาทนายความค่ะเชิญค่ะ
อ๋อค่ะก็คือว่าตอนนี้อะค่ะมีหมายมีหมายเรียก ตัวหนูมาจากสมุทรสาครอย่างเงี้ยค่ะหนูควรที่จะไปตามหมายเรียกก่อนใช่ไหมคะ
ครับก็ควรจะไปหมายเรียกนะครับเอ่อเรียกมาเนี่ยเขาเรียกมาเป็นยังไงตรงหัวหัวมุมนี่ ถ้าเรียกมาเป็นพยานเนี่ยไม่มีปัญหามันจะน้อยนะครับแต่ถ้าเรียกในฐานะผู้ต้องหาเนี่ยก็ควรจะต้องมีการหารือกับทนายความด้วย
อืมค่ะ
นะครับ
อ๋อ
ค่ะ ก็ควรจะแล้วน้องดูไหมคะว่าเขาเรียกไปเป็นพยานหรือว่าเขาเรียกไปเป็นผู้ต้องหาคะ
คือน่าจะเป็นผู้ต้องหาค่ะเพราะคือเขาก็ไม่มีหลักฐานที่จะเอาแบบหลักฐานที่
อืม
กับทางเพจอะค่ะก็คือเขามีหลักฐานอย่างเดียวก็คือบัญชีหนูอะค่ะ
อ๋อค่ะ ถ้าเรียกไปเป็นผู้ต้องหานี่ก็
เอ่อยังไงก็ควรจะต้องไปตามหมายเรียกนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าไม่ไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะออกหมายอีกสักครั้งหนึ่งถ้าไม่ไปก็อาจจะมีการขอออกหมายจับ
ค่ะ
นะฮะในกระบวนการก็คงจะต้องติดต่อกับร้อยเวรที่มีหมายเรียกมาแล้วก็หาทางนัดวันที่จะเข้าไปคุย
อ๋อ ค่ะ
ในกระบวนการก่อนจะไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ควรจะมีทนายความและปรึกษาแล้วก็นัดหมายกันเข้าไปครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดเรามีหลักฐานการติดต่อนะฮะกับตัวของเจ้าของโอเคโมบายโฟนนั้นเราก็เตรียมไปให้ตำรวจเลยได้ไหมอาจารย์
ครับ ครับเตรียมไปพร้อมเลยครับ
อย่างเช่นภาพหรือว่าไลน์ที่ตอบโต้คุยกัน
ครับ
น้องกนกพรติดต่อกับเขาโดยใช้วิธีอะไรฮะโทรศัพท์หรือว่าไลน์คะ
โทรศัพท์ค่ะ
อ๋อติดต่อโทรศัพท์แล้วหลังจากเกิดเหตุนี้ติดต่อเขาได้บ้างไหมคะ
ไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ได้แบบที่วันนั้นที่ไปที่กองปราบอะค่ะ ก็คือว่าจะมีคือเขาจะใช้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกับผู้เสียหาย
ค่ะ
แล้วก็เป็นแบบบัญชีทางผ่านแบบหนูอะค่ะเยอะมากเลยแต่เบอร์หนูอะค่ะ ไปซ้ำกับผู้เสียหายสองคนที่เขาใช้ติดต่ออะค่ะ
อืม ค่ะแสดงว่ามือถือเครื่องนี้ก็เป็นมือถือเบอร์ที่เขาใช้หลอกเราด้วยแล้วก็หลอกในส่วนคนซื้อโทรศัพท์มือถือนะเป็นเบาะแสที่ดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะตอนนี้ก็มีการให้ลงทะเบียนด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์เจษฎาก็ก็อาจจะนะฮะเป็นช่องทางช่วยได้เอาละค่ะกนกพรเรื่องที่เกิดขึ้นกับเรานี่อยากจะฝากเตือนประชาชนยังไงบ้างไหมคะเชิญค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ อยากฝากเตือนว่าเออแบบอย่าแบบอย่าทำ อย่าแบบอย่าทำอะไรไปโดยโดยที่แบบขาดขาดขาดสติอะค่ะ ต้องศึกษาดูก่อนว่ามันเป็นยังไงอะค่ะ
ค่ะนะคะอย่างเช่นก็บอกว่าให้เรารายละสี่ร้อยบาททุกครั้งที่มีการโอนเงินให้เงินมันได้กันง่ายๆอย่างนั้นเหรอนะฮะยังไงต้องมีการตรวจสอบด้วยนะคะขอบคุณน้องกนกพรมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้อาจารย์เจษฎารูปแบบการหลอกลวงทุกวันนี้มันหลากหลายขึ้นนะอาจารย์ครับ
ครับแล้วก็จะ อาศัยการหลอกคนเป็นจำนวนมากๆนะครับ
อือฮึ
เพราะนั้นก็ต้องคอยระวังกันด้วย
ค่ะนะแต่ที่เราพบนะฮะท่านผู้ชมว่าจุดอ่อน ของถูกอีกแล้วค่ะอาจารย์เจษฎา
ครับ
สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปด ลดเหลือ สองหมื่น นั่นก็เลยเป็นประเด็นให้เกิดการหลอกลวงกันได้ง่ายขึ้นนะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์เจษฎาอนุจารีนะคะทีมงานทุกๆคนแล้วก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ